อยากรู้
อยากรู้อ่ะ
ทำไมป้าปุ๋ยกับ อาดีมอยู่ใกล้กันจัง
อ่ะ ทำไมไม่อยากให้อยู่ใกล้หรอ
เป็นแฟนกันเหรอ ไม่รู้ พอเห็นแล้วเพลินดี
จริงเปล่าเพลิน
ดูเป็นหนังเลย
เห็นแล้วเพลินหรือเห็นหรืองอน
บางทีก็เพลินบางทีก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเพลินหรอ งอนเปล่า ไม่งอนแน่นะ ฮะ
ถ้าผมรู้แบบนี้ผมไม่งอนหรอกแต่ถ้าไม่รู้นี่
อ้าว
งงอย่างเดียวเลย
ทำไมงง
ว่าคือใคร
ตอนนี้งงอยู่หรือเปล่า
ไม่งงละ อ่ะให้20 บาท
ไหน
เนี่ยมีแบงก์กาโมโปเกมอนแล้วนะ
ไหน
นี่ผมมี1,000 บาท50 บาท
ซื้อหนมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาไปแลกแบงก์กาโมได้อย่างเดียว
เป็นแรกที่ไข่อะ ไม่มี
เพื่อน
ขอแลกหน่อย
จะแลกแบงก์อะไร
เอาแบงค์50แลกแบงค์พัน ได้เปล่า ได้เหรอใจดีจัง ไม่ใช่ป้าให้แบงค์50แล้วไปเอาแบงค์พันมา ได้ด้วยเหรอ
ได้
ใจดีจัง
ให้แบงค์500แลกกับอะไร แบงค์500แลกกับอะไร
แลกกับแบงค์พัน
โอเคแบงค์500แลกกับแบงค์พัน
<laughs> เอ้ยได้2,000แล้วว่า
แบงค์ร้อยแลกกับอะไร
ก็แลกกับแบงค์พัน หมดแล้วยัง โหได้3,000แล้วอ่ะ แบงค์อะไรอีก
ขอหาก่อน แบงค์พันผมใกล้หมดแล้วนะ ที่จริงมันหมดแล้วแหละ แบงค์20แลกกับอะไร
แบงค์พัน
ไม่มีแล้ว
อ้าว
มีแต่แบงค์ร้อยเอาไหม
แบงค์500ก็ได้ แบงค์500ได้ปะ
โอเค เอาอะไรแลกมา
ทำไมมันดุกดิกดุกดิก
งั้นผมเป็นคนแรกบ้าง แบงค์ 50อะ
แลกอะไร ป้ามีแต่แบงค์พันน่ะแลกอะไรก็ได้แบงค์พันอยู่ดี
แบงค์พันแรกอะไร
<laughs>
ผมมีแบงค์เยอะ แลกกับแบงค์อะไรมีเยอะ
ไม่อยากแลกเลยมี3,000แล้วเนี่ยว้าว
3,000 ใช่ไหม
ซื้ออะไรดีนะ
500เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีแบงค์พันอีกแบงค์
มีเท่าไหร่รวมกันสิบวกสิ
4,000
ไม่ใช่ของไปมีทั้งหมดกี่บาท
โอ้โหเยอะเลย
เอ้าลองบวกกันดู
1,500 1,700 1,800
1,800บวก20
1,820
ครับแล้วก็ เป็นเท่าไหร่
1,070
800หายไปไหนอ่ะ
1,870
อืมแล้วบวกอีก50 บาท
1,970
อืม
อะไร
1,920สิ
1,920
แล้วบวกอีกเท่าไหร่อีก50
อีก50
เป็นเท่าไหร่
2,000
มั่ว 1,920บวก 50เป็นเท่าไหร่20บวก50
พัน 20 70
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่1,900เท่าไหร่
1,950
อ้าวก็เมื่อกี้บวกกันแล้วอ่ะ
70
อืม
แต่ผมมีแบงค์เยอะมาก นี่เยอะแยะเลยจะเอามาแลกไหม ผมมีแบงค์502แบงค์ นี่แลกไหม2แบงค์เท่ากับ1,000
กลัวเหรอ
ใช่
อืม ไม่เห็นน่ากลัวเลย เห็นน่ากลัวเลยเปิดมา
แต่พอหันหน้ามา
ไม่มีอะไรแล้วเปิดเลย เฮ้ย อืม